ดูบรรยากาศนะคะของคุยข่าวอาสาค่ะที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะที่สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานที่รามคำแหงกันซึ่งหัวเรือใหญ่แน่นอนอาจารย์คฑาของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ชวนลิซ่ามาคุยกันด้วยในช่วงนี้เพราะลิซ่าก็ไปด้วย
ค่ะ
ไปด้วย
ใช่ได้ไป
แล้วก็น้องหญิงน้องลิฟก็ส่งใจไปให้เรา
ร่วมบุญกัน
ค่ะใช่เพราะว่า
ด้วยจริงๆต้องขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ใครรู้ไหมขอบคุณลิซ่าแล้วก็น้องโบ
อือฮึ
น้องโบ
ปานชนกนะคะ
ที่ปานชนกด้วย
ค่ะ
เพราะว่าสองท่านนี้อาจารย์บอกว่าอยากจะไปช่วย
อือฮึ
ช่วยผู้ศูนย์อพยพ
ค่ะก็รีบ
อืม
ปรากฏว่าบริจาคเงินกันเลยในห้องแต่งหน้าอาจารย์แต่งหน้ากับแตงกวาอยู่
เลย ค่ะ
รีบให้มาเลย พอให้มาแล้วเลยต้องไปละอ่า <laughs> ต้องไปเลยต้องไปเลยต้องโปรเจกต์ที่ต้องเดินต่อ
โปรเจกต์นี้ต้องเดินต่อ เออ
ก็เลยปรากฏว่าได้เพื่อนแบบเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยานะครับ
ค่ะ
อ่า
พี่เป็ดสุพีพงษ์พาณิชย์จากธนาคาร
ค่ะ
ค่ะ
ไทยพาณิชย์
ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณธีระปริญญานุสรณ์จากภัตตาคารมังกรหลวง
ค่ะ
อืม
ก็ไปด้วยกันคุณสุมาลีนรินทร์สุขสันติกับเสี่ย
ค่ะ
ค่ะ
โย่งทำไมรู้ไหม
ทำไมคะ
ค่ะ
อาจารย์โทรไปปุ๊บอยากได้รถสิบล้อเพราะว่า
อ๋อ
รีบเลยสิจัด
ทางเอ่อ อ่าไดเพอร์ส
ใช่ค่ะ
ผ้าอ้อมเจ็ดสิบสองหีบเขาต้องการบริจาค
ใช่ บริษัท เอส ซี เอ ไฮยีนจำกัดนะคะ ผู้ผลิตและจำหน่ายผ้าอ้อม Drypers เนี่ย พอเราประสานไปก็ยินดีบริจาคเลย
ใช่แล้ว
แม้ว่าตรงนั้นจะน้ำท่วมด้วยนะอาจารย์ โกดังของเขา
อ่า เราบุกไปที่โกดังเอ้ยอาจารย์นั่งรถสิบล้อเพิ่งเคยนั่งรถสิบล้อครั้งแรกในชีวิต
อาจารย์เปิดประทุนไปเลย อ่า
เออแล้วก็ไปรับเอาผ้าอ้อมมาเจ็ดสิบสองหีบอันนี้ต้องขอบคุณบริษัทเอ่อ
ขอบคุณมากนะคะ
เอส ซี เอ ไฮยีนจำกัดประเทศไทยและผ้าอ้อมไดเพอร์
ค่ะนี่คุณลิซ่าก็ขนของไปด้วย
ใช่น้องกระติ๊บของเราก็
สด้วย
อ่า
แบกขนมที่ทาง Summit Corporation นะคะ ร่วมบริจาคสิบลังใหญ่เลยให้เด็กๆผู้ใหญ่ได้ทานคลายเครียดกันนะคะ
อือหือ
โอ้
เพราะอาหารเยอะใช่ไหมอาจารย์จริงๆอาหารเยอะ
อาหารเนี่ยเขามีถึง ห้าถึงหก มื้อต่อวัน
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าขนมนมเนยเนี่ยไม่มี
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญเลยซันคุณซันนี่ยูโฟและคุณแมนวัฒนยูไปด้วยก็ไปสร้างบรรยากาศคลึกครื้นให้ที่นู่นเพราะความสำคัญคืออย่าลืมนะหญิง
ค่ะ ค่ะ ให้ความบันเทิง ค่ะ
เขาเนี่ย ต้องจากบ้านมา สามถึงสี่ เดือน
ค่ะ
ค่ะ
จากอยุธยา
เครียด ค่ะ
จากอยุธยามาธรรมศาสตร์ จาก
บางคนอยู่ดอนเมือง
ธรรมศาสตร์ไปอยู่ดอนเมือง จากดอนเมืองย้ายมาอยู่
ย้ายมาอีก
อือฮึ
ราชมังคลา
นี่คือบรรยากาศการแจกอาหารนะคะในวันนั้นใช่
ใช่ เฮียป้อมเฮีย
ใช่
ไหมคะ
ป้อมมังกรหลวง
ทั้งหมดหนึ่งพันสองร้อย ชีวิตที่อยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ
นี่คือคุณสุมาลีนรินทร์สุขสันติเอาปลาสลิดมา
คนเยอะเชียวอาจารย์ค่ะ
ยี่สิบห้า โล
โอ้
ค่ะ
มังกรหลวงก็เลยทำข้าวปลาสลิด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลูกชิ้นหมู ยี่สิบห้า โลแล้วก็หมู
ค่ะ
ยี่สิบ โล นี่คุณธีระปริญญาสอนเจ้าของภัตตาคารมังกรหลวง
เฮียป้อมนะคะ
นั่นเองค่ะ โอ้วันนี้หลายคนเนี่ยได้อิ่มท้องกันเลยเอาอะไรมาให้ได้ทาน
ครับวันนี้ก็เอ่อเป็นอาหารกล่องนะฮะก็ทำจากที่ร้านมาก็เป็นพวกข้าวผัดกะเพรานะครับ แล้วก็มีคนสนับสนุนพวกเอ่อปลาสลิดมาด้วยนะครับ แล้วก็เลยวันนี้ได้ทั้งปลาสลิดได้ทั้งกะเพรานะครับ
มากน้อยแค่ไหนคะ
เอ่อวันนี้พันห้าร้อยกล่องฮะ
คุณเฮียป้อมมากๆเลยนะคะ จะมีโอกาส
ก็ยินดีฮะ ก็ติดต่อผ่านอาจารย์คฑามาก็ได้
อ้าว
หัวเรือใหญ่ไงหัวเรือใหญ่
ทำไมพูดแบบนี้ ทำไมพูดแบบนี้
เฮียป้อมดูอิ่มบุญเลยนะนะวันนั้นเนี่ยหน้าตา
ใช่ขอบคุณ
อิ่มบุญ
สดใส
เฮียมากเลย
มากนะครับครับ
เลย
นะคะ
ก็ ก็ถ้าเกิดใครอยากต้องการข้าวกล่องนะเฮียป้อมก็ยังยินดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็นี่น้องกระติ๊บน้องกระติ๊บนะไปช่วยกันแจก
ทีมงานเรานี่ก็เต็ม
น้องกระติ๊บนี่
ทีมงานคุยข่าว
ที่เหมือนกัน
ผู้ประสบภัยนะ
สิบโมง เป็นผู้ประสบภัยด้วย
บ้านแถวจรัญก็ท่วมหนักนะ
โอ้โหน่ารักมากยังมากับเราด้วยนะครับแล้วก็มีไอศครีมจากร้านอาหารกันเองสี่
เด็กๆเยอะมากมีไอศกรีมด้วย
อืม
สี่ สี่เขาเรียกอะไรนะสี่ถัง
สี่ถังใหญ่
ค่ะ
สี่ถังนี้ฝ่าน้ำท่วมมาด้วยนะเพราะว่าโรงงานไอศครีมเขาก็โดนน้ำท่วมแต่พอเราบอกเขาว่าเราจะมาแจกเด็กๆในศูนย์อพยพ
เลย ค่ะ
ค่ะ
เขาก็มากัน
นี่ดูสิ
อืมตายละแต่เด็กเยอะนะในศูนย์น่ะแล้วก็น้องๆเด็กๆเล็กๆทั้งนั้นเลย
เออ เด็กเยอะมากแล้วก็ ในข้างหลังน้องดี
อืม
นฤมลปริญญาสอนน้องสาวอาจารย์แจกไอติมนี่คนนี้เป็นลูกครึ่งแอฟริกา
อาจารย์ขาในของเด็กกินไม่ใช่เหรอคะ
<laughs> อันนี้เสร็จงานแล้ว อันนี้เสร็จงานแล้วก็เลยมากิน
โอ้คุณป้าคุณย่าคุณยายนี่ชื่นชอบ
กินด้วย
อ่า
อาจารย์กันใหญ่เลยนะวันนั้น
เนี่ยคุณนั้นคุณป้า
นี่
อืม
น่ารักมากนี่ซันนี่ยูโฟกับคุณโก้ธีรศักดิ์
กิจกรรมบนเวทีด้วย ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ขึ้นไป
สองท่านนี้ก็เต็มที
ร้องเพลงนะ
เขาบอกว่าไงรู้ไหมอาจารย์เพิ่งรู้
่
เต้นกันใหญ่
อ่ะเขาบอกว่ากระเทยไม่กลัวน้ำนะ
ค่ะ อ่าเพราะอะไรคะ
อ่ะซันนี่ยูโฟก็พูดอะไรดูเขาเขาเต้นเขาบอกกระเทยไม่กลัวน้ำเพราะว่าเขามีนมเป็นชูชีพ
ก็ดูสิ ค่ะ
โอ้แอร์แบ็กคู่ใหญ่
อ๋อไม่จมแน่
อ่าแต่กระเทยกลัวเข็มคือถ้าเข็มจิ้มลง
นี่
ๆเจาะเมื่อไหร่ก็
ไปกระเทยนมแตกเขา
แตกเลย
จมเดี๋ยวนั้นเลย
พูดแบบนี้เลยเอออาจารย์ก็เพิ่งรู้ส่วนพี่แมนนี่เป็นขวัญใจเด็กๆมากเลยนะเด็กๆแบบ
พี่แมนวทัญญูก็ร้องเพลงนะ ใจเด็ดมาก นี่ อันนี้ข้างหลังนี่แฝดสองนะเมื่อกี้แล้วอีกคนหนึ่งก็มาเจอกันเป็นเพื่อนกัน
ดูกัน เจอกันสามคนเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
และที่อยู่บนเวทีนี้ก็นี่คือผู้ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับนี่พี่เป็ดสุพีพงษ์พาณิชย์ธนาคารไทยพาณิชย์คุณโก้ธีรศักดิ์คุณแมนวทัญยูคุณลุงทิพย์สุขศรีการโรงแรมซันบีมนะอ่าก็มากัน
ค่ะ ค่ะ ซึ่ง วันนั้นก็จัดกิจกรรมคลายเครียดกันเยอะมีร้องเพลงโอ้โหพี่ซันนี่ร้องเพลงเพราะน่ะ
ใช
แล้ววันนั้นทุกคนร่วมกันร้องเพลงแต่แขกสำคัญที่พิเศษสุดก็คือคุณวิกรมกรมดิษฐ์
ค่ะ ใครคะ
ใช่ค่ะ
นะครับคุณวิกรมกรมดิษฐ์แล้วก็ท่านผอ.ศูนย์
ค่ะ
ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับที่อยู่ยืนอยู่ข้างๆคุณวิกรมกรมดิษฐ์นะครับ
ใช่ค่ะ ที่สนามกีฬา ค่ะ
ก็มากับเราด้วยคุณวิกรมนี่ที่จะมาให้ข้อคิดดีๆก่อนคุยข่าวสิบโมง
ค่ะ
นะครับที่อยู่ช่องห้าด้วยกันกับเราก็เลยมาร้องเพลงเราสู้ด้วยกัน
ค่ะ
เห็นไหมนี่ทุกคนร่วมกันร้องบอกสู้ไหมครับสู้แล้วก็ถามว่าน้ำมาเท่าไหร่นี่คุณลุงทิพย์สุขศรีการใส่เสื้อสีฟ้านี่
น่ารักมากสู้
ค่ะ
แล้วมาสวดมนต์ด้วยสู้ไหมสู้น้ำมาเท่าไหร่เรารวยเท่านั้นเขาบอกแบบนี้เลยโอ้โหปลื้มใจมาก
อ๋อก็เป็นการสร้างกำลังใจที่ดีนะพูดถึงนะอาจารย์
เออ เขาบอกอย่างนั้นน้ำมาเยอะๆก็ได้เพราะน้ำมาเท่าไหร่น้ำคือเงินไง
ค่ะ
เออและนี่ก็เลยมาไหว้พระแล้วก็ขอสวดมนต์ไหว้พระกันที่ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาการสวดมนต์เพราะอาจารย์
ค่ะ
ใช่
คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
ก็คือเรื่องของสติ
ค่ะ
ค่ะ
สติมา
ค่ะ
ปัญญาเกิด แก้ปัญหากันเถิด
ค่ะ
ด้วยปัญญา
นี่ได้รับหนังสือสวดมนต์กันไปทั่วหน้าเลยนะคะ
อ่าในหนังสือสวดมนต์นี่น่ารักไหม
อุ้ยตายละเด็กน้อย น่ารักมาก
เขาบอกว่าเขาได้สวดมนต์แล้วเขามีความสุขมากๆเลย อาจารย์ก็ต้องขอบอกว่าถ้าใครอยากให้ทีมเราไปช่วยร้องเพลงไปช่วยสวดมนต์ไปแจกอาหารแจกไอศกรีม
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อมาได้เลยลิซ่ายังยินดีอยู่
ใช่แล้ว
โอ้ย
<laughs> อาจารย์ส่งต่อลิซ่า
ก็ตั้ง
อาจารย์ถ้าเราไม่ไปเราไม่เห็นเลยนะ
เลยหญิง
ต้องบอกว่าต้องขอบคุณทุกศูนย์พักพิงนะ
ใช่
ทั้งของเอกชนของรัฐด้วยดูแล
ค่ะ
ครับ
อย่างดีจริงๆ
ค่ะ
จริงๆ
นะคะ ทั้งอาหาร
อ่าและที่สำคัญเขามีโอกาสดีๆมาฝากกันด้วยนะคะ ของทางโรงแรมที่เป็นผู้สนับสนุนเราด้วยหนึ่งโรงแรมก็คือทาง Sunbeam พัทยา Spa and Wellness Hotel เขาว่าจัดกิจเอ่อจัดจัดราคาพิเศษมานะคะสำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัยเลยนะคะเขาบอกว่าตั้งแต่วันที่
ค่ะ
หนึ่ง ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ใครที่ต้องการไปพักนะคะ ถ้าพัก สาม คืนขึ้นไปเนี่ยราคาอยู่ที่แค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเองนะคะ
โอ้ถูกมาก
ค่ะ
แต่ถ้าสัปดาห์หนึ่งก็อยู่ที่ เจ็ดพัน บาท ถ้าเหมาเป็นเดือนเลยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะอันนี้ได้รับความกรุณามากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วราคานี้นะคะพร้อมกับอาหารเช้า สอง ท่านด้วยนะคะ
อืม
ใครที่สนใจโทรไปได้นะคะ ศูนย์ สาม แปด ค่ะ สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ ถึง เก้า นะคะ ก็เป็นโอกาสดีๆเป็นกิจกรรมดีๆที่
ใช่
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ประสบอุทกภัยจริงๆอ่ะ
ครับ อันนี้ต้องต้องขอบคุณคุณรุ่งทิพย์สุขศรีการเจ้าของ
ยังมีอีกนะยังมีอีก ค่ะ
ค่ะ
โรงแรมพี่เปิ้ลนะครับ
ใช่ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
มีใครอีกครับลิซ่าครับ
มีทางปรีดาโปรดักชั่นด้วยใช่ไหมคะ
คุณปรีดาโปรดักชั่นพี่แป๊ะนี่พี่
ค่ะ
อืม
แป๊ะเอาข้าวกล่องมาร้อยกล่อง
อืมใช่
แล้วก็มานำเสนอรายการพี่แป๊ะนี่จะตัวอ้วนมากเขาบอกว่าพี่ให้ข้าวเท่าน้ำหนักตัวพี่
เยอะมาก ค่ะ
ค่ะ
บอกโอ้โหพี่แค่ห้าหกสิบกล่องเองเหรอไม่ใช่พี่ร้อยโล
ค่ะ อาจารย์แต่ความช่วยเหลือยังไม่หมดนะ
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมเนี่ยมีส่งมาน้ำถึงเอวแล้วเดือดร้อนแต่ยังมีกำลังใจที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอนนี้สำนักนายกรัฐมนตรีนะคะโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีการจัดกิจกรรมนะคะถวายผ้าพระกฐินพระราชทานทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะ
ครับ
อืม
คะโดยกำหนดค่ะให้มีการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานในต่างประเทศทั้งแถบยุโรปนะคะสแกนดิเนเวียเก้าวัดเก้าประเทศพิธีก็จัดขึ้นนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมที่วัดไทยเดนมาร์กพรหมวิหารประเทศเดนมาร์กค่ะและในวันที่สามสิบตุลาคมที่วัดพุทธารามที่ประเทศสวีเดนในพิธีนะคะมีคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศทั้งสองนั้นมาร่วมงานอย่างคับคั่งเป็นพันๆคนเลยค่ะพร้อมทั้งยังมีพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่คณะผู้สื่อข่าวจากประเทศไทยเดินทางไปร่วมงานด้วยนะคะนอกจากนั้นภายในงานค่ะยังมีการจัดนิทรรศการพระราชประวัติพระราชกรณียกิจด้านการศาสนาและนิทรรศการประวัติกฐินนะคะและกฐินพระราชทานเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ด้วยนะคะมีคนมาร่วมงานให้ความสนใจมากมายนะคะอาจารย์พร้อมทั้งแสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์น้ำท่วมในเมืองไทยด้วยเรียกว่าตัวไกลแต่ว่าใจยังส่งถึงคนไทย
ครับก็ต้องเรียกว่าใช้เอ่อเขาเรียกว่าใช้ปัญญาโดย
นะคะ
ค่ะ
การผ่านทางพระพุทธศาสนานะครับการสวดมนต์ไหว้พระนะครับขอพุทธานุภาพธรรมานุภาพและสังฆานุภาพแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจ
ค่ะ ใช่
สติมาปัญญาเกิดฝ่าวิกฤตกันเถิดด้วยปัญญาให้เวลากับตัวเองวันละห้านาที
ค่ะ
ค่ะ
ชีวีมีสุขอ่า
อ่าและนี่ทั้งหมดก็คือกำลังใจที่เราให้กับคุณผู้ชมแล้วก็ผู้ประสบอุทกภัยนะคะวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์คทา
ค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะ
ขอบคุณครับโชคดีมี
ค่ะ
อ่ะ
ความสุขทุกท่านครับ
เดี๋ยวพักสักครู่นะคะช่วงหน้าคุยคดีตี้ข่าวค่ะ